สวัสดีค่ะ ใครๆเข้าครัวค่ะ วันนี้นะคะนุ่นจะมาทำขนมไหว้พระจันทร์ค่ะ ไส้ชนิดนี้ค่ะ เป็นไส้ที่ ส่วนมากจะเห็นแต่ตามร้านกาแฟดังๆเนาะ ตามโรงแรมดังๆ บางที่ก็มีค่ะ นั่นคือไส้มอคค่าค่ะ เป็นไส้ที่ไม่ค่อยเคยเห็นค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครเอามาทำให้ดูเนาะ อยากรู้แล้วว่าทำยังไงไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของขนมไหว้พระจันทร์ไส้มอคค่านะคะ ประกอบด้วยแป้งขนมไหว้พระจันทร์ค่ะ ตัวนี้เข้าไปดูวิธีการทำนะคะ ได้คลิปของขนมไหว้พระจันทร์ไส้ทุเรียนค่ะ เม็ดบัวค่ะ น้ำตาลทราย น้ำมันพืช ไข่แดงค่ะ น้ำเปล่า น้ำเชื่อมค่ะ น้ำเชื่อมตัวนี้นะคะ เป็นตัวเดียวกับที่เอาไว้ทำขนมแป้งขนมไหว้พระจันทร์นะคะ แบะแซค่ะ ผงกาแฟ ผงโกโก้ สำหรับอัตราส่วนทั้งหมดนี้นะคะ เข้าดูได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ food travel dot t v ตอนนี้เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำขนมไหว้พระจันทร์ไส้มอคค่ากันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะเอาเม็ดบัวค่ะไปปั่นค่ะ ซึ่งเมล็ดบัวนี้นะคะ หาซื้อได้ทั่วไปตามตลาดหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีค่ะ ซึ่งส่วนมากนะคะ เขาจะมาแบบว่าเป็นเมล็ดแห้งค่ะ จะไม่มีแบบทำสำเร็จ ทำสำเร็จมันจะเป็นตามเทศกาลเนาะ ถ้าแบบแห้งนะคะ ซื้อมาเอาไปแช่น้ำค่ะ สี่ถึงแปด ชั่วโมง ซึ่งเคล็ดลับนะคะ ก็คือให้ใส่ ให้แช่พร้อมกับเบกกิ้งโซดาค่ะ เบกกิ้งโซดาจะช่วยให้เขานุ่มค่ะ เวลาเราเอาไปต้มเนี่ย เราจะช่วยลดระยะเวลาในการต้มนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย ตัวนี้นะคะ นุ่นแนะนำค่ะ อุ๊ย นุ่นแนะนำว่าเวลาปั่นนะคะ ให้ใส่น้ำลงไปด้วย ให้ใส่น้ำเยอะนิดนึงค่ะ ทุกที่จะใส่แค่แบบว่าเล็กน้อยใช่ไหมคะ อันนี้ใส่ใครจะใส่ท่วมเลยก็ได้ หรือพอท่วมก็ได้นะคะ นุ่นใส่ประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่าตัวนี้นะคะ เขาจะปั่นยากนิดนึงค่ะ ใส่น้ำเยอะไว้หน่อย ดีที่สุดจะได้ปั่นง่ายๆ แล้วก็ปั่นเลย โอเค พอ พอเขาเนียนแล้วก็ละเอียดแล้วนะคะ แล้วก็มากรองเลยค่ะ ถ้าใส่น้ำเยอะเราก็จะจะกรองได้ง่ายค่ะ ถ้าใส่น้ำน้อยมันจะเหนียวมากเลยค่ะ แล้วก็จะกรองกรองออกได้ยากหน่อยนะคะ โอเค ใครที่ปัดละเอียดแล้วไม่อยากกรองก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ บางครั้งปัดแล้วมันยังมีเศษเล็กๆอะค่ะ แล้วก็กรองออกเนาะ เพื่อที่ว่าไส้เราจะได้เนียนๆ โอเค เดี๋ยวนุ่นจะกรองให้เสร็จค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาตั้งไฟกันค่ะ ตอนนี้นะคะนุ่นก็เอาตัวเม็ดบัวนะคะที่เราปั่นนะคะ แล้วก็กรองมาตั้งไฟแล้วเรียบร้อย นุ่นลืมบอกไปว่าเม็ดบัวนะคะ ก่อนเอาไปต้มอย่าลืมแกะตรงไส้ที่มันเป็นเขียวๆออกด้วยนะ ตรงนั้นจะทำให้ขมนะคะ เราจะมาใส่น้ำตาลลงไปเลย ใส่แล้วก็คนค่ะ ให้เขาเข้ากันนะคะ หลังจากนั้น ตามด้วย แบะแซค่ะ แบะแซเทคนิคเทคนิคเดิมเลยค่ะ ก็คือเอาช้อนนะคะ ไปแช่น้ำ ไปจุ่มน้ำก่อนค่ะ แล้วก็เอามาตัก เขาจะแบบไม่ยืดยาด ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าแบะแซจะช่วยให้ข้นแล้วก็เหนียว ให้ตัวไส้อะค่ะมันเหนียว ถ้าไม่ใส่ก็อาจจะต้องกวนนานสักนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราจะใส่ ผงโกโก้ลงไปเลยค่ะ อันนี้กาแฟ ผงโกโก้ก่อนนะ ใครจะไม่ใส่ผงโกโก้ก็ได้ จะใส่แต่กาแฟล้วนๆก็ได้เหมือนกันค่ะ อันนั้นก็จะเป็นไส้กาแฟธรรมชาติเลย แต่อันนี้ เปลี่ยนเป็นมอคค่านะคะ เพราะว่าบางทีอะค่ะ กาแฟมันจะขมเกินไปค่ะ ก็ขอเอาโกโก้มาตัดกลิ่นสักเล็กน้อยนะคะ ใครอยากได้แบบว่ากลิ่นแค่กาแฟหอมๆนิดๆก็ลดปริมาณของตัวผงกาแฟลงก็ได้ค่ะ โอเค ก็ใส่ผงกาแฟลงไปนะคะ อย่าแบบว่าชอบกาแฟมากใส่กาแฟสุดฤทธิ์ขมนะคะ กินไม่ได้เลยนะ เพราะผงกาแฟเขาจะขมมากๆ ใส่แต่น้อยก่อนนะคะ แล้วชิมดูนะ ถ้าสี ถ้าแบบว่ารสชาติได้แล้วแต่สียังไม่ได้ นุ่นแนะนำให้เติมผงโกโก้นะคะ ผงโกโก้รสชาติเขาจะไม่ค่อยออกเท่าไหร่ค่ะ แต่เขาจะให้สีมากกว่าตัวกาแฟเนาะ เราก็คนไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เหมือนจะยังแบบว่าเป็นก้อนๆไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพอเขาร้อนนะคะ แล้วเขาเริ่มเดือด เดี๋ยวเขาจะละลายเองค่ะ เดี๋ยวนุ่นจะคนจนพวกผงๆละลายแล้วก็เดือดนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาใส่น้ำมันพืชกันค่ะ ตอนนี้นะคะส่วนผสมก็ข้นแล้วก็เดือดแล้วนะคะ เราจะมาใส่น้ำมันกันค่ะ น้ำมันนะคะ ค่อยๆใส่นะคะ แล้วก็ค่อยๆคนนะ เดี๋ยวมันกระเด็นค่ะ เพราะว่ามันเดือด แล้วก็มันก็ร้อนมากด้วยค่ะ เดี๋ยวมันจะเดือดนะคะ แล้วก็โดนเราเนี่ย เดี๋ยวจะเป็นแผลเอานะคะ ค่อยๆคนช้าๆค่ะ ที่นุ่นไม่ใส่น้ำมันตั้งแต่แรกพร้อมกันเลย เพราะว่านุ่นใช้เป็นน้ำมัน น้ำมันข้าวโพดค่ะ ใครจะใช้น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันดอกทานตะวันก็ได้ค่ะ เมล็ดทานตะวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมด อย่าใช้น้ำมันปาล์มนะคะ พวกน้ำมันข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันโดนความร้อนได้ต่ำค่ะ ถ้าเราใส่ไปตั้งแต่แรกค่ะ แล้วแบบเรากลัวเราใช้เวลานานเนาะ แล้วก็โดนความร้อนตลอด มันเหมือน มีความรู้สึกว่ามันเหมือนจะแตกมันนะคะ เวลาเราเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ มันจะแยกชั้นออกมาจากตัวขนมเรา นั่นเลยเอามาใส่ตอนที่มันข้นดีกว่าค่ะ มันก็ลดระยะเวลาได้ครึ่งหนึ่งเนาะ พอใส่ลงไปแล้วค่ะ แล้วก็ค่อยๆคน สังเกตว่าข้างๆอะค่ะ จะมีน้ำมันลอยๆอยู่เนาะ ค่อยๆคนจนเนื้อเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ใครใช้เทฟลอน ก็ง่ายหน่อยเนาะ มันก็ไม่ค่อยติดข้างๆค่ะ ค่อยๆคอยเอาทัพพีนะคะ คนเนาะ ถ้าใครใช้กระทะทองเหลืองค่ะ ต้องแบบใช้ที่จับอะค่ะ หรือผ้าจับตรงหูไว้นะคะ กันมันเลื่อนเนาะ แล้วก็เขาก็จะร้อนทั้งใบเลยนะคะ ต้องระวังหน่อยนะคะ กระทะทองเหลืองเขาร้อนเร็วนะคะ ต้องระวังนะคะ โอเค แล้วก็ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มเข้ากับตัว ไส้ของเราแล้วนะคะ สังเกตได้ว่า ตัวเนื้อไส้เราอะค่ะ มันจะเงาขึ้นนะคะ แล้วก็เนียนขึ้น เดี๋ยวนุ่นจะคนค่ะ กวนต่อไปเรื่อยๆจนไส้นะคะ แห้งแล้วก็เหนียวค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันค่ะว่าเหนียวนั้นเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้นะคะไส้ มอคค่าของเราก็ข้นนะคะ แล้วก็เหนียว แล้วก็ร่อนออกจาก หม้อแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมา เอาใส่ชามกันค่ะ ตักใส่ชามเลย ถ้าเป็นหม้อเทฟลอนมันจะร่อนออกมาง่ายๆเลย แต่ถ้าเป็น กระทะทองเหลืองอะค่ะ เขาจะแบบมีเศษๆติดอยู่นะ ตรงนั้นไม่ต้องขูดมานะคะ เพราะว่ามันจะเหมือนบางทีมันก็จะเป็นแห้งๆไม่ไหม้ค่ะ แล้วเราก็เกลี่ยเขาหน่อยนะคะ เกลี่ยให้ เท่าเท่ากัน อย่าลืมตรงไม้พายด้วยนะคะ ใช้ได้เหมือนกันนะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราจะเอาพลาสติกแรปค่ะ ปิดลงไปเลย ปิดแนบนะคะ แนบกับตัว หน้าไส้เลยนะคะ เพราะว่า เขายังร้อนอยู่เนาะ เดี๋ยวว่าไอ้น้ำจะขึ้นมาค่ะ ทำให้ไอ้น้ำหยดลงไปนะคะ น้ำจะหยดลงไป แล้วก็หน้าขนมของเราจะเสียค่ะ เก็บได้ไม่นาน แล้วก็หน้าขนมก็จะแห้งนะคะ แล้วก็เป็นจุดๆด้วย โอเค ปิดเนี่ยแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นค่ะ หรือว่าพักทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาปั้น แล้วก็เอามากดเป็นรูปขนมไหว้พระจันทร์กันค่ะ ตอนนี้นะคะไส้มอคค่าของเราก็เย็นนะคะ แล้วก็เซ็ตตัวแล้วนุ่นปั้น วันนี้นะคะนุ่นใช้พิมพ์ขนาด สองนิ้วครึ่งนะคะ มันมีหลายขนาดเนาะ สามนิ้ว สองนิ้วครึ่ง สองนิ้ว แล้วแต่เลือกนะคะ วิธี วิธีการ ดูว่าเราจะใช้แป้งขนาดไหน ไส้ขนาดไหนนะคะ ก็เอาก้อนแป้งอะค่ะ ปั้นแล้วก็ใส่ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็กดถ้าขนาดที่เราโอเคแล้วเราเราก็เอาไปชั่งค่ะ ว่าได้เท่าไหร่ เสร็จแล้วเราก็หารสี่ค่ะ ซึ่งได้เท่าไหร่นะคะ นั่นคือปริมาณของแป้งค่ะ ที่เหลือก็คือปริมาณของไส้ พูดง่ายๆเลยก็คือ หนึ่งส่วนสี่อะค่ะ ก็คือปริมาณของแป้งเนาะ อีกสามส่วนเป็นไส้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาปั้นนะคะ เรากดให้เป็นแบบนี้ เป็นทรงขนมไหว้พระจันทร์แบบนี้นะคะ โอเค เริ่มจากค่ะ เราจะเอาแป้งนะคะ แป้งตัวนี้นะคะ เข้าไปดูวิธีการทำได้ในคลิปของขนมไหว้พระจันทร์ไส้ทุเรียนกวนนะคะ มีวิธีการทำแป้งอยู่นะ เราก็กดแป้งเลยค่ะ ใครจะใช้ที่คลึงแป้งก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราจะเอาไส้ค่ะ มาวาง ไส้ตัวนี้ต้องรอให้เย็นสนิทนะคะ แล้วเขาจะไม่ติดมืออย่างนี้ค่ะ เขาจะปั้นได้ง่ายๆเลย แล้วเราก็ห่อเลยค่ะ ค่อยๆดันค่ะ ดันตัวแป้งนะคะขึ้นมา ถ้าไส้ที่เรากวนนะคะ มันแบบว่ามันไม่เหนียวมันเหลวอะค่ะ พอเวลาเราเอามาใส่ เอา เอาไส้อะค่ะ มาห่ออย่างเงี้ยค่ะ ตัว ไส้มันก็จะแบบนิ่มๆ แล้วก็ มันจะเหมือนกับว่าไม่ทรงตัวค่ะ มันจะยุๆเนาะ แบบ มันจะแบบเบี้ยวไปตามมือเราอะค่ะ มันจะไม่ มันจะยากในการห่อ ก็คือถ้า ถ้ามือใหม่ในการทำจะยากหน่อยนะคะ แล้วก็ พวกที่แบบว่ามันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ปิด เก็บไป ถ้าใคร ถ้าใครห่อแล้วไม่มิดอะค่ะ เหลือนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมากดกันนะคะ ก่อนกดค่ะ พิมพ์นะคะ เราจะเอาแป้งสาลีชนิดพิเศษ หรือใครไม่มีแป้ง เค้กธรรมดาก็ได้ค่ะ ทาลงไปเลย ทาขอบๆ แล้วก็ตรงลายด้วยนะคะ กันติด โอเค หลังจากนั้นก็เคาะออกค่ะ แล้วก็จะกดลงไปเลย ก่อนกดเราก็ดันข้างๆหน่อยก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้ามันบานเกินไปเวลาใส่ลงไปอะค่ะ มันจะกดโดนนะคะ เป็นรอย แล้วก็กดแน่นๆไปก่อนค่ะหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นก็กดเบาๆแล้วก็ดึงขึ้นเลย โอเคเรียบร้อย ตรงที่เป็นรอยแป้งไม่เป็นไรค่ะ ได้มาแบบนี้ แล้วเราก็ใส่ถาดเตรียมเข้าอบค่ะ การอบนะคะจะมีสองแบบค่ะ ก็คือหนึ่งนะคะ จะเป็นแบบ อบไฟล่างค่ะ รอบแรกไฟล่าง ไฟล่าง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ สิบ นาที เอาออกมาทาไข่ เอาเข้าไปอบไฟบนล่าง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อีก สิบ นาทีค่ะ ส่วนแบบที่สองก็คือไฟบนล่าง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สิบ นาที เอาออกมาทาไข่ เสร็จแล้วเอาเข้าไปอบไฟบนล่าง หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาอีก ห้า นาที เดี๋ยวนุ่นจะเอาเข้าไปอบก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวออกมาทาไข่กันค่ะ ระหว่างที่เรารออบนะคะ รอบแรก สิบ นาทีเนาะ เราจะมาผสมตัวไข่แดงสำหรับทาหน้ากันนะคะ เริ่มจากไข่แดงค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปเลย ตามด้วยน้ำเชื่อมค่ะ น้ำเชื่อมอันนี้เป็นน้ำเชื่อมที่เอาไว้ใช้ทำตัว แป้งขนมไหว้พระจันทร์นะคะ สามารถเข้าไปดูวิธีทำได้ที่คลิปขนมไหว้พระจันทร์ไส้ทุเรียนกวนนุ่นมีสอนทำน้ำเชื่อมตัวนี้อยู่นะคะ หรือถ้าใครกลัวว่าทาแล้วจะไหม้ เพราะว่ามันหวานเนาะ ก็แค่ไข่แดงกับน้ำเปล่าก็ได้ค่ะ แต่ว่าสีเขาก็จะ ไม่แบบว่าไม่ไม่เป็นน้ำตาลน้ำตาล สีเขาก็จะแบบ แค่เงาเงาเหลืองๆนิดเดียวอะค่ะ ก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ ใครใช้น้ำเชื่อมนะคะ ต้อง ระวังให้ดีนะคะ เวลา เวลาผสมนะคะ ต้องผสมจนมั่นใจว่า น้ำเชื่อมไม่เป็นก้อนนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นยังเป็นก้อนอยู่เนี่ย เราเอาแปรงไปโดนนะคะ แล้วเราเอาไปทา น้ำเชื่อมอาจจะแบบกระจุกกันเป็นก้อน แล้วทำให้ตรงนั้นไหม้ แล้วก็ไม่สวยเลย หน้าขนมเราจะไม่สวยนะคะ โอเค พอคน จนเข้ากันดีแล้วก็ ต้องดูอย่างละเอียดเลยนะคะ ว่าเขาเข้ากันดีหรือยัง โอเค แปรงค่ะ นุ่นแนะนำให้เป็นแปรงซิลิโคนแบบนี้นะคะ แปรงเขาหัวแปรงเขาจะแบบ ดิ้นได้อย่างนี้ เพราะเวลาปัดมันจะปัดได้ดีกว่าพวกแปรงขนสังเคราะห์อย่างนั้นนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเรารอให้ขนมเราอบเสร็จค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาทาหน้ากันค่ะ ตอนนี้นะคะนั่นก็อบรอบแรก สิบ นาทีออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะมาทาไข่กัน สังเกตได้ว่าหน้าเขาจะแห้งๆนะคะ แล้วก็ด้านๆ เดี๋ยวเราจะมาทาไข่ที่เราผสมไว้นะคะ เราก็จุ่มไปเลย แล้วก็ พยายาม เอาแบบว่าเหลือ เหลือแบบว่าไข่ให้น้อยที่สุดค่ะ เพราะว่าถ้าเยอะเนี่ยมันจะไปกองอยู่ในร่องๆขนมค่ะ แล้วก็ทาเบาๆค่ะ ถ้ายังไม่เข้ม ถ้าแบบยังไม่เยอะพอ ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆเพิ่มได้ แต่ว่าถ้าเราแบบ ประโคมลงไปทีเดียวอะค่ะ มันจะไปแอ่งอยู่ข้างใน อยู่ตรงแบบร่องๆขนมอะค่ะ มันจะทำให้ตรงนั้นอะไหม้แล้วก็เด่นแบบเด่นเป็นพิเศษเลย มันจะไม่สวยสีจะไม่สม่ำเสมอกันค่ะ ส่วนข้างๆนะคะ เราจะทาขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ อย่าปาดไปปาดมาอย่างนี้ ทาขึ้นมาพยายามอย่าให้เป็นฟองนะคะ เพราะฟองเหมือนเวลาโดนความร้อนมันจะเหมือนเดือดๆอะค่ะ แล้วมันจะเป็น เป็นจุดๆข้างๆทำให้ขนมเราไม่สวยเลย ถ้าเห็นแบบของเจ้าดังๆอะค่ะ บางเจ้าเขาจะไม่ทาข้างๆ เขาจะข้างๆเขาจะทาแต่ไข่ค่ะ เขาจะไม่ทาน้ำเชื่อม เขาจะแบบว่าทาแค่ข้างบนที่ทาน้ำเชื่อมเหมือนกับเล่นสีแค่ตรงข้างบนนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ ใครอยากได้เข้มกว่านี้ก็ทาเพิ่มลงไปแต่ว่าต้องระวังไว้หน่อยค่ะ เดี๋ยวนุ่นจะเอาเข้าอบนะคะ ต่ออีกค่ะ อีกไฟบนล่าง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาอีก ห้า นาทีนะคะ ถ้าสียังไม่เข้มพอก็ต่ออีก สอง นาทีค่ะ แต่ว่าเวลาเอาออกมาจากเตาอบแรกๆอะค่ะ สีมันจะยังอ่อนอยู่นะคะ ก็อย่าเอาให้เข้มมากนะคะ เพราะว่าเอาทิ้งไว้สักพักอะค่ะ สีมันจะเข้มขึ้นเองนะคะ เดี๋ยวนุ่นเอาเข้าอบกันค่ะ แล้วเดี๋ยวออกมาดูตอนอบเสร็จกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับขนมไหว้พระจันทร์ไส้มอคค่าค่ะ ใครที่ชอบกาแฟนะคะ ชื่นชอบรสชาติที่เป็นกาแฟนะคะ ไม่ควรพลาดรสชาตินี้เลยนะคะ ไปลองทำกันดูนะคะ สามารถเข้าไปดูอัตราส่วนค่ะ แล้วก็วิธีทำต่างๆได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ food travel dot t v ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าขนมไหว้พระจันทร์ค่ะ ทำวันนี้อีก สาม วันอร่อยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย